กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์ ศูนย์หกสาม ครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด วันนี้เป็นวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ หกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังภวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิทรามาโนธานิ ปารามิหิจทิสติยาวาชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสตินาบทที่สาม สมันตาจักวาริสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสุสนันตุสิกขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสราจเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตารุวะนะคาหเนเคหวัตุมเหเขเตภูมาจยันตุเทวาชละทะละวิสเมยขะคันทัพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวะระวาจนังสาธโวเมสนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาบทที่สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมหุนตุสัพพทาบทที่เจ็ด พุทธังนะเมรัตตภูตสารีจิตตังธัมมังนะเมรัตตภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตสุสีลทิฏฐิงเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยคะวะ คะวะคะ วะปัสสะวัตถังสมุติงอสุมิตยามหิปิตเถวะยถาติทันเคเอกังวินา ตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจเรจิจะปาตุทูปังคัมภีรยาวิสยังอติทุสัตถังวินยูหิปติตะ ชะเนหิวิชัยรูปังโลกหิเกหิจิกทัจจุพลพลพนียัง เกสัจจิสุทธุวิชิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวะ สุวิสุตัมปิสมุปปัสสตังนะมัสสิสุ ทะปัสสาททานังปุญญัติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขสรนังคตานัง ปูชระเหสุอมตังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิยา ยุปนิสยัตถังสัมมา กิเลสมะละสะ กิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังรัสรณังคตัมหะ รตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัทธานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัท ถะสุกะมิสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุเยเจทะธัมมวินยะยัมหิปนานภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุภุชังตัสโสปนิสยจายายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสถากราโร บทที่แปด โยจักขุมาโมมหาลาปกัตโถสามังวพุทโธสุคโตวิมุตโตปามารัสสปาสาวินโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิสโลกัสสนาทัจจะวินายกัจจะตันเตชะสาเตชะสิทโหนตุสพันตรายาจวนาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะตัสสุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมะธารสีสารีสตาวโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตหังตันเตชะสาเตชะสิทโหนตุสัพพันตรายาจวนาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปู ปาปูปกิเลสเตชาสันโตสยังสันตินโยชโกจะ สวคาตาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทโหนตุสัพพันตรายาจวนาสเมนตุบทที่เก้านะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเทนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัสสะรัตนัตยสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสาปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิทิโหมิเตเชวา บทที่สี่